สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random เหมือนเช่นเดิมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มาดูกันว่าวันนี้นะคะครูบาอาจารย์ครูไพ่นะอยากจะสื่อถึงคุณด้วยเรื่องอะไรนะ ใบเดียวก็พอ อืม เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบไหมไพ่ไม้เท้านะคะ ขอขยาย การตัดสินใจรู้สึกเบื่อหน่ายเลือกไม่ถูกจะอะไรยังไงดีนะคะ The Hermit คิดแล้วคิดอีกนะคะ อืม ความเงียบ อ่า ท้ายสำรับเดทโอเค เหมือนคุณกำลังคิดตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานไหมนะ ถ้าหากเป็นเรื่องค้าขายนะคะ คุณก็อาจจะคิดที่จะปิดกิจการ อืม ประมาณนั้นเลยกำลังคิดวิเคราะห์นะคะ กำลังตัดสินใจนะ พยายามคิดทบทวนว่าถ้าเลิกแล้วมันจะคุ้มไหมนะ หรือถ้าอยู่ต่อ แล้วมันจะขายดีไหมล่ะ อะไรประมาณนั้น ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้า แต่ถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีงานประจำก็อาจจะเป็นแนวแบบ ช่วงนี้นะคะ เหมือนเบื่อ เบื่อสภาพแวดล้อม เบื่อที่ทำงานเดิมๆไหมนะคะ ก็มีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอใหม่ หรือให้โอกาสดีๆนะคะ กับคุณเหมือนกัน บางคนอาจจะถูกชวนนะคะ ไปทำงานที่อื่น อาจจะมีเงื่อนไขนะคะ ว่าให้ค่าแรงมากกว่านะ หรืออำนวยความสะดวก มีสวัสดิการที่มันดีกว่า อะไรประมาณนั้น คุณกำลังคิดตัดสินใจนะคะ จะลาออกดีหรือว่าจะทำงานตรงนี้ต่อดีประมาณนั้นน่ะ อืม ถ้าใช่ไปต่อด้วยกันได้นะ พี่บีจะไม่เอ่อเป็นคนที่ตัดสินใจนะคะ แต่จะเปรียบเทียบให้คุณดูก็แล้วกันเนาะ พอขึ้นไพ่แบบนี้ขึ้นมานะคะ หากคุณเลือกไปต่อนะ จะเป็นอย่างไรนะ หากคุณเลือกที่จะทำงานอยู่จุดเดิม หรือว่าค้าขายอยู่จุดเดิมเนี่ย สถานการณ์มันจะเป็นอย่างไร จากนี้ สาม เดือนนะคะ ดูไพ่อะคำทำนายมันจะประมาณ สามถึงหก เดือนอะถ้าหากเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ต่อนะคะ ยังไม่ย้ายงาน ยังไม่ปิดกิจการ สถานการณ์จะเป็นอย่างไร ขอสามใบนะคะ อืม Devil สถานการณ์ถ้ายังอยู่ตรงนี้ต่อไปนะคะ ก็เหมือนกับ ไม่สบายใจนั่นแหละ เห็นไหมคะ ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละนะ ทำไปแบบไม่มีความสุขอะ ตัวเองเห็นไหม ทั้งเจ็ดดาบนะคะ อาจจะมีปัญหานะ ถูกขโมยความดีความชอบ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบประมาณนั้นเลย ทำให้รู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขอะนะคะ รู้ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหน ถ้ายังอยู่ต่อก็เหมือนเนี่ย อยู่ในวังวนของ อืม โดนเอารัดเอาเปรียบประมาณนั้นเลยอะนะคะ อืม อ่ะ แล้วคนละสำรับก็แล้วกัน เราจะได้เห็นความต่างนะคะ แล้วถ้าย้ายออกล่ะพี่บี สามเดือนเนี้ยนะคะ ย้ายออกปิดกิจการไปทำที่ใหม่ล่ะ จะเป็นยังไง เปรียบเทียบนะ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวคุณ เราจะไม่ร่วมกรรมกันนะคะ ขอดูสถานการณ์ สามเดือน ถ้าคุณลาออกจากงานแล้วไปทำที่ใหม่ หรือปิดกิจการปิดกิจการแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ The Sun คุณเห็นไหม ความสบายใจนะคะ หลักเลยอ่ะ เพราะเป็นไพ่ Major ไง อันนี้ก็จะเป็นไพ่ Major คือ Devil คุณก็จะอยู่ตรงนี้แหละ dark dark ดำๆ เทาๆ มืดๆ อยู่เนี้ยไม่มีความสุข แต่ถ้าคุณลาออกปุ๊บ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความสบายใจนะคะ ถึงแม้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือความสบายใจ เก้าเหรียญคุณอยู่ได้นะคะ คุณอยู่ได้แหละ คุณน่าจะมีทุนมีรอนอยู่สักก้อนหนึ่งแหละ ไม่ถึงกับลำบาก ไม่ถึงกับอัตคัดขัดสนนะคะ เนี่ยพลังงานของไพ่ หัสวินถ้วยนะคะพี่บีก็มองเลยว่าตัวคุณนั้นนะคะ ก็จะเข้าใจแหละว่าเออชีวิตมันมันถ้าได้ปิดร้านแล้วหรือลาออกมาแล้วเนี่ย มันก็ต้องยอมรับในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นน่ะแต่แน่แต่ที่แน่ๆคือคุณมีความสุขเห็นไหมคะเออแล้วหกไม้เท้าด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าคุณเองนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถนะมีคนที่เห็นถึงความสามารถในตัวคุณนะคะ แล้วก็ยังเป็น สามไม้เท้านะคะ มองว่านะถึงมีอุปสรรคถึงมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะคุณก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นผ่านไปได้นะคะ แล้วก็แน่นอนคุณอาจจะถ้าตกงานว่างงาน คุณก็จะหางานใหม่นะคะ คุณก็จะหางานใหม่นะหรือถ้าคุณปิดร้านปิดกิจการ คุณก็จะหาที่ขายใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลโลกออนไลน์คุณไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มองว่าคุณเป็นคนขยันนะคนขยันไม่อดตายนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณได้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าสถานการณ์ของแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะอะไรที่เรามีความสุขเราก็พอที่จะทำได้ทำเลยค่ะนะคะเนาะเห็นพลังงานของความมืดมนข้างบนนะคะ ก็คือการทำงานอยู่ต่อแล้วแบบดูคุณไม่มีความสุขเลยนะแต่ถ้าหากคุณยังไม่พร้อมนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เบรกๆไว้ก่อนก็ได้นะตัวเองอรอสักพักเมื่อพร้อมก็ค่อยลาออกหรือค่อยหาลู่ทางใหม่นะคะนะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ